นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธาน พระเถรานุเถระเพื่อสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน ที่พวกเราเอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะ วันนี้เป็น วันอังคารที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 อีก3วันข้างหน้า ก็จะเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรง แสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุ 1,250 รูป ที่ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ที่ ทรงประทานการบวชด้วยพระองค์เอง ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ วันมาฆบูชา ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามแห่งนี้ ก็จะมีการอุปสมบทพิเศษ6รูป หลังเที่ยง แล้วก็เวลาเช้า 7 นาฬิกา องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อใหญ่ พร้อมคณะสงฆ์ก็จะลงบิณฑบาต รอบศาลา ก็ขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนมาร่วมกัน เพื่อ เป็นการ ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา แล้วก็เพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญพระพุทธบารมีสมบูรณ์ ใช้เวลายาวนานหลายล้านชาติ รวมถึง 20 อสงไขย 100,000 กัป ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ได้ทรงวางระเบียบแบบแผน วิธีการ ให้แก่พระภิกษุ ในยุคนั้น 1,250 รูปที่มาประชุมกัน อันเป็นหลักการ3อุดมการณ์4แล้วก็วิธีการ6เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทาง คือพระนิพพาน เพราะชีวิตของมนุษย์คือ ผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน ให้พากันมีสัมมาทิฏฐิ จึงจะได้ ทำตามหลักการ อันเป็นหลักการเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศล ความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็สจิตตปริโยทปนังก็คือการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว อันเป็นหัวใจเป็นหลักการของพระศาสนา ทุกท่านทุกคนจะได้เข้าถึงความสงบ เข้าถึงความเป็นสมณะ สมณะที่หนึ่งสมณะที่สองสมณะที่สามสมณะที่สี่ อันได้แก่พระโสดาบันพระสกทาคามี พระอนาคามีและก็พระอรหันต์ สมณะที่หนึ่งถึงสมณะที่สี่นี้ก็มีอยู่ในพระธรรมวินัย อยู่ในพรหมจรรย์นี้ ให้ทุกคนมีความเห็นถูกต้อง มีความเข้าใจถูกต้อง ทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ พระวินัยของพระพุทธเจ้า 21,000 พระธรรมขันธ์ ฆราวาสผู้ครองเรือนก็ ถือศีลแปด ในบางโอกาสแล้วก็ศีลห้าให้เป็นปกติ เช่นนี้จึงจะเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ ทุกท่านทุกคนต้องขึ้นสู่กระบวนการ กระบวนการก็คือการประพฤติปฏิบัติ ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ถ้าไม่สมาทาน ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่มีเจตนาในการปฏิบัติ การดำเนินชีวิตของเราก็จะไม่ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจที่เป็นสุจริต มรรคก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ ผลก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ การประพฤติปฏิบัติจึงสำคัญยิ่ง ความรู้ของเรา และชีวิต อย่าให้มันเป็นหมัน ทุกคนมีศักยภาพ เสมอกัน สามารถเพียรปฏิบัติเพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพาน ด้วยกันได้ทุกคน นิวรณ์ เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อเรามาก นิวรณ์เนี่ยมันคือสิ่งที่ขวางกั้น ไม่ให้ความดี ไม่ให้สมาธิไม่ให้ปัญญาเกิด โดยเฉพาะอย่างแรกเนี่ยกามฉันทะ การคิดหมกมุ่นในเรื่องของกามคุณ อย่างที่สองพยาบาท หากจิตใจผูกอาฆาตจองเวรใครไว้เนี่ย มันก็จะครุ่นคิดแต่เรื่องความโกรธ อย่างที่สาม ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหานอนเนี่ย ที่นั่งโยกไปโยกมาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ขวางกั้น ไม่ให้เกิดความดีไม่ให้สมาธิไม่ให้ปัญญาเกิดนะ แล้วก็อย่างที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะนะ นั่งง่วงไม่พอบางทีไม่ง่วงก็นั่งฟุ้งซ่านนะ ฟุ้งเรื่องนั้นฟุ้งเรื่องนี้ มันก็เป็นนิวรณ์ แล้วก็อย่างที่ห้าวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ลังเลสงสัยไม่เชื่อในการประพฤติปฏิบัติไม่เชื่อในพระพุทธเจ้าไม่เชื่อในพระธรรมไม่เชื่อในพระอริยสงฆ์ ห้าอย่างนี้เรียกว่านิวรณ์ นิวรณะเนี่ยแปลว่าสิ่งที่ขวางกั้น ไม่ให้คุณงามความดีไม่ให้สมาธิปัญญาเกิด คนเราเนี่ยทุกคนมีนิวรณ์อยู่แล้ว นอกจากพระอรหันต์กับคนตายที่ไม่มีนิวรณ์ มันเป็นสิ่งที่ขวางกั้นแล้วก็เป็นบททดสอบให้ได้ประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่มีนิวรณ์ก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ เราทุกคนจึงต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เราโชคดีแล้วตื่นขึ้นมาให้ประพฤติปฏิบัติธรรม หายใจเข้าให้มีความสุขหายใจออกให้มีความสุข หายใจเข้าให้สบายหายใจออกให้สบาย ทำอย่างนี้ทุกๆอิริยาบถนะ พร้อมทั้งการทำธุรกิจหน้าที่การงานก็ให้มีความสุข เราทำการทำงานเนี่ยทุกวัน นอกจากเวลานอนที่ไม่ได้ทำ จึงต้องมีความสุขในการทำงาน คนเราขี้เกียจขี้คลาน จะมีเงินจะมีทองได้อย่างไร ให้มีความสุขในการทำงานจึงจะได้ทั้งโลกิยทรัพย์ คือทรัพย์สินเงินทองลาภยศตำแหน่ง สุขสรรเสริญ แล้วก็จะได้ทั้งอริยทรัพย์และโลกุตตรทรัพย์ ไปพร้อมๆกัน คนเราที่ลำบากยากจน ก็เพราะไม่มีความสุขในการทำงาน ขี้เกียจขี้คลาน ไม่มีความสุขในการเสียสละ การงานก็คือการปฏิบัติ รวมทั้งการพูดกิริยามารยาท ความเพียร ความตั้งมั่น ในทางที่ชอบ ความสุขในการเสียสละ เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นความสุขในการทำงาน ชีวิตเรา สามารถปฏิบัติได้ทุกๆอิริยาบถ นอกจาก เวลาที่ เราปฏิบัติแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยจึงต้องมีความสุข คนที่ได้ปฏิบัติเนี่ย คนที่ได้ปฏิบัติตามคำของพระพุทธเจ้า จึงเป็นผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลก เมื่อได้มาประพฤติปฏิบัติเนี่ย เมื่อ ทำได้เช่นนี้จึงเป็นผู้มีความสุขอย่างแท้จริง แต่ถ้าหากทำทั้งเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องถูกเรื่องผิด คละเคล้าระคนกันไปหมด เป็นได้แต่เพียงคนเท่านั้นเพราะมันยังยุ่งเหยิงยังสับสนวุ่นวายมีปัญหาชีวิตอยู่ร่ำไปเป็นโรคจิตเป็นโรคประสาทกันเพราะยังระคนอยู่ด้วยความดีความไม่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไปในทางด้านลบ การที่จะเป็นมนุษย์ได้นั้นเนี่ยจึงต้องเป็นผู้มีใจสูง มนุษย์สะแปลว่าผู้มีใจสูง ผู้ที่มีใจสูงจึงจะเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำก็เป็นได้แค่เพียงคนไม่สมกับที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบจึงคนเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปีดาคืนวันสุขสันต์จริง เราจึงต้องมายกใจให้สูงด้วยการเอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่ เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง บางคนไม่เข้าใจ ไม่อยากไปนิพพาน คิดว่า ทำเพียงแค่มีกินมีใช้ได้ลาภยศตำแหน่งก็เพียงพอแล้ว มนุษย์เราเนี่ยต้องปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงพระนิพพาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยความสุขทั้งหลายมันก็ต้องติดตามมาอยู่แล้ว เพราะมันเป็นทางตรงมันเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ เหมือนกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้วก็นางวิสาขา ผู้มีบารมีมาเต็ม มีบารมี มีมงคลอยู่ในตัว จะไปงานไหนๆไปงานที่บ้านของใครที่คฤหาสน์ของใครก็เป็นมงคล ถ้าหากงานมงคลไหน จัดงานขึ้นมาแล้วไม่เชิญท่านทั้งสองไปเป็นผู้มีเกียรติเนี่ย คนในสมัยนั้นถือว่างานนั้น ยังขาดมงคลนะ เราต้องบริโภคใช้สอยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญา ไม่ติดไม่ยึดไม่หลง อบายมุขทั้งหมดเนี่ยอันเป็นทางแห่งความเสื่อมพระพุทธเจ้าให้เรามีปัญญา อย่าไปเดินตามมัน อย่าไปตามคนพาล อย่าไปตามความคิดเดิมๆที่มองว่าไอ้เรื่องอบายมุขเหล่านี้มันเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่มีความสุข ทั้งที่ มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันพาให้เราหลงทาง อบายมุขมันแปลว่าทางแห่งความเสื่อม ต้องเสียสละมันออกไปจากใจ ให้มันตายไปจากใจก่อนที่ตัวเราจะตายจริงๆอบายมุขมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเนี่ย แม้แต่ในโทรศัพท์มือถือมันก็ยังมีอยู่ จึงต้องบริโภคใช้สอยด้วยปัญญา เพราะมันมีทั้งอวิชชามีทั้งความลุ่มหลง มีทั้งกามคุณอารมณ์อยู่ในนั้นหมดนะ คนทั้งหลาย พากันหลงอยู่ตั้งแต่เด็กๆจนถึงคนแก่อาม่าอากงเนี่ยก็ยังหลงอยู่ จึงต้องมีปัญญา มีปัญญาในการบริโภคในการใช้สอย ใจต้องเข้มแข็งต้องเสียสละ อย่าไปหลงไหลยินดีเหมือนกับคนหลงที่ พอตกเย็นมาแล้วก็จับกลุ่มกันมั่วสุมในอบายมุขทั้งดื่มสุราทั้งเล่นไพ่ เล่นหวยเล่นการพนัน เมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ผู้ชายที่ ดื่มที่เล่นแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ดื่มด้วยเล่นด้วย จึงต้องเข้มแข็งจึงต้องอดทน มันสร้างทางแห่งความเสื่อม ทั้งในปัจจุบันชาติแล้ว มันทำลายสมองมันทำลายความสุข มันทำลายสุขภาพ จึงให้ทุกคนตั้งมั่นในศีลห้า สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็เสียสละออกไป ให้ใจเข้มแข็ง พ่อแม่ คือครูคนแรกของลูกทุกคน ถ้าอยากให้ลูกเราดีพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี อย่าไปโทษสิ่งแวดล้อมสมัยใหม่ ว่า มันทำให้ลูกดื้อรั้นทำให้ลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ผู้นำครอบครัวนั่นแหละ ถ้าผู้นำครอบครัวไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่เหินห่างอบายมุขจะให้บ้านนั้นมีความสุขได้อย่างไร ถ้ามีศีลมีธรรมไม่มีอบายมุขเนี่ย ลูกหลานก็เคารพนับถือผู้คนก็นับหน้าถือตา เพราะว่าเป็นผู้ตั้งมั่นในความดี ผู้ที่มีบุญมาก ผู้ที่มีบุญพิเศษผู้ที่มีบุญจริงๆเนี่ย คือผู้ที่ได้มีโอกาสมาบวชเป็นพระ เราต้องมาเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง เพราะว่าการเป็นพระนั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเป็นการปรงผมห่มผ้าเหลือง อย่างนี้เป็นเพียงสมมุติสงฆ์คือเป็นพระทางกาย ต้องเพียรมุ่งมั่นปฏิบัติให้พระเกิดขึ้นในใจ เรามีเวลาทั้งวันทั้งคืน ให้คิดดีพูดดี ไม่ใช่มานอนอยู่วัดบวชอยู่วัดแล้วนอนพักผ่อน คิดไปแต่เรื่องโลกโลก เรื่องโลกีนะ ดังนั้นแล้ว เรื่องไหนไม่ดีเราต้องมาสมาทานไม่คิด ไม่พูดไม่ทำใจของพระจะไปคิดเหมือนตอนที่ไม่ได้บวชไม่ได้ จะไปมัวคิดแต่เรื่องโลกโลก เรื่องโลกโลกเรื่องกามคุณเรื่องนารีสีกาไม่ได้ ต้องเสียสละออก ประกอบความเพียรในการเป็นผู้ตื่นอยู่ชาคริยานุโยค ประกอบความเพียรของบุคคลผู้ที่ตื่นอยู่ ทุกคน ผู้ที่บวชมา ต้องมีความสุขในการทำข้อวัดในการทำกิจวัตร บ้านก็ไม่ได้เช่าข้าวก็ไม่ได้ซื้อนะ เขาก็เอาของมาให้แถมยังกราบยังไหว้อีก อย่าทำเหมือนกับ ชาวบ้านบางคนเนี่ยที่บวชกันมาแล้วก็ไม่ได้มุ่งมรรคผลนิพพาน เหมือนกับลิเกเหมือนกับละครเนี่ยแค่เอาชุดของพระมาใส่เล่นๆเฉยๆแต่ไม่ได้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และนิวรณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องมาทวนกระแส หายใจเข้าให้สบายหายใจออกให้สบาย ให้มีความสุขเข้าไว้ ส่วนใหญ่แล้วนิวรณ์มันมักมากดข่มเรา ให้เป็นสารพัดเนี่ย พอนั่งไปก็ง่วงไป พอไม่ง่วงก็นั่งฟุ้งซ่าน คิดไปตามใจไปตามอารมณ์เรื่อยๆใจจึงเป็นสัมภเวสีเพราะว่าคิดไปตาม อารมณ์ไปตามความรู้สึกเนี่ย เหมือนที่ว่า คนเราเกิดแล้วไปไหนตายแล้วไปไหนตายแล้วไปสู่ที่ชอบนะชอบคิดอะไรชอบพูดอะไรชอบทำอะไร ที่มันเป็นปัจจุบันซ้ำๆมันฝังไว้ในจิตมันฝังไว้ในสัญญาขันธ์ มันเป็นความเคยชินมันเป็นอุปนิสัย เราจึงต้องระวังอารมณ์ปัจจุบันให้ดีนะ หายใจเข้าให้สบายหายใจออกให้สบายนี่คือหมายความว่าสติสมาธิอยู่กับอารมณ์นั้นๆอย่างแน่วแน่ ถ้าปล่อยกายปล่อยใจไปตามความคิดไปตามอารมณ์เนี่ย จากที่ ไม่เคยทำมันก็จะทำจากที่ไม่เคยคุ้นชินมันก็จะคุ้นชินจากสิ่งที่คุ้นชินมันก็จะกลายเป็นอุปนิสัยเป็นสันดานขึ้นมา เหมือนที่หลวงพ่อชาสอนเอาไว้ว่าเธอจงระวังความคิดของเธอเพราะความคิดมันจะกลายเป็นความประพฤติ เธอจงระวังความประพฤติของเธอเพราะความประพฤติของเธอ มันจะกลายเป็นความเคยชินของเธอ เธอจงระวังความเคยชินของเธอเพราะความเคยชินของเธอมันจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ เธอจงระวังอุปนิสัยของเธอเพราะอุปนิสัยของเธอมันจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเธอไปทั้งชาติ มันเริ่มต้นมาจากความคิดเล็กๆน้อยๆอยู่ในใจเนี่ย พอหยุดมันไม่ได้มันจะส่งผลมาเป็นการกระทำ พอกระทำซ้ำๆแล้ว อะไรก็แล้วแต่ผลวิจัยบอกว่าที่ทำซ้ำๆเป็นเวลา21วัน3อาทิตย์เนี่ย มันจะกลายเป็นความเคยชินไปโดยอัตโนมัติ เพราะมันฝังอยู่ในสัญญาขันธ์คือความจำ สัญญาขันธ์คือความจำเนี่ยมันเป็น memory ขนาดใหญ่นะ กี่ภพกี่ชาติมันก็จำไว้ฝังไว้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นมันไม่เคยหายไปไหน แต่เนื่องจากมันถูกกดทับด้วยความรับรู้ใหม่ๆความจำใหม่ๆทุกวันจึงทำให้ลืมทำให้ระลึกไม่ได้ ต่อเมื่อจิตผ่องใส ไม่มีนิวรณ์มาขวางกั้น จิตปราศจากธุลีจึงทำให้ ระลึกย้อนไปในขันธ์ต่างๆเรียกว่าการ ระลึกชาติได้หรือจะเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือการระลึกขันธ์ที่เคยมีเคยอยู่เคยเป็นในกาลก่อน ก็ทำได้ขึ้น หากจิตผ่องใส เพราะฉะนั้น นิวรณ์เนี่ย เราจึงต้องมา กำจัด คนที่ยังมีนิวรณ์จึงเหมือนกับคนที่มีหนี้นะเพราะว่ายังต้องวนคิดวนทำอยู่ โดยเฉพาะกามฉันทะเรื่องความยินดีพอใจในกามคุณ อะไรที่มันทำให้ ลดกำลังของมันได้นะ คือการพิจารณา กายคตาสติเนี่ย ดูร่างกายให้เป็นของไม่สวยไม่งาม จะช่วยแก้ได้ พยาบาท แก้อย่างไร คนที่ยังผูกอาฆาตผูกใจเจ็บเนี่ย10 ปีแก้แค้นก็ยังไม่สายถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ต้องเจริญเมตตา เจริญเมตตาจะช่วย ลดกำลังของความอาฆาตพยาบาทลงได้ ถีนมิทธะล่ะ ความง่วงเหงาหานอนแก้อย่างไร ก็ ถ้าง่วงแล้วนะต้องเพ่งดูแสงสว่างลืมตาย้อนหู ลุกเดินจงกรมนะวิอุบายแก้ง่วงมีตั้ง8อย่างนะ8อย่าง แล้วต่อมาอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ทำอย่างไร พอฟุ้งซ่านรำคาญใจขึ้นมาเกิดมาก็ พอมันเกิดขึ้นมา กลับมาดูลมหายใจ หรือเจริญพุทธานุสติเจริญธรรมานุสติเจริญสังฆานุสติ ในอนุสติ10เลือกเอามาใช้ ในการแก้ได้ ความลังเลสงสัยเกิดขึ้นทำอย่างไรท่านบอกว่าถ้าไม่เชื่อในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ให้เจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ มันมีของที่แก้ของมันอยู่นะ เราเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ นิวรณ์เกิดขึ้นมาในใจก็ต้องหาวิธีการที่จะสลายมันออกไป ผู้บวชต้องมุ่งมรรคผลพระนิพพาน ผู้บวชมาแล้วต้องทำความเพียรเพื่อมุ่งมรรคผลนิพพานจริงๆคนที่บวชมาแล้วทำความเพียรเพื่อพระนิพพานมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็ยังดีกว่า คนที่บวชมาเป็นร้อยปีแต่ไม่ได้มุ่งมรรคผลพระนิพพานเลย ศาสนาเนื้องอกเนื้อร้ายแทรกแซงเข้ามาทุกมุม ทั้งวัดบ้านทั้งวัดป่า มาทำธุรกิจทำพุทธพาณิชย์ต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไป พากันขายพระขายเหรียญขายเครื่องรางของขลังเพราะมันหาเงินหาทองหลอกคนโง่ๆได้ง่าย จึงพากันทำเต็มบ้านเต็มเมือง ก็เพราะว่า ผู้นั้นไม่เพียรเพื่อมรรคผลพระนิพพาน ก็เลยฉาบฉวยไปทำแต่เรื่องพวกนี้ ไปเป็นหมอดูหมอเดาหมอเสกหมอเป่า หลอกคนหลอกเงินหลอกทอง เขาไม่รู้เลยว่ามันเป็นบาปเป็นอกุศลอย่างใหญ่หลวงในการหลอกในการเอาศาสนามาหากิน ประชาชนเขาไม่ได้เรียนพระพุทธศาสนามา จึงถูกหลอกง่ายถูกมอมเมาง่าย ให้เราทุกคนเนี่ยอย่าไปหลง ในอิทธิปาฏิหาริย์ ต้องมาเชื่อพระพุทธเจ้า ตั้งมั่นในแก่นแท้ของพระศาสนา ให้มีปัญญาพิจารณา อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงในของพวกนี้ง่ายๆ แม้กระทั่งการหล่อพระในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเอาแต่พิธีพราหมณ์มาใส่ ทั้งหัวหมูหัวไก่ บายสีบูชาเซ่นสรวงเต็มไปหมดเนี่ยเป็นพิธีของพราหมณ์ แถมยังบอกว่าจะมาปลุกเสกพระพุทธเจ้า ทั้งที่พระคนที่มาปลุกเสกเนี่ยมีกิเลสอยู่เต็มหัวใจ จะมา เสกพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเนี่ย ทางที่ถูกต้องมาเสกใจของตนเนี่ยให้หมดกิเลสตามพระพุทธเจ้าจึงจะถูก พวกเราต้องมาเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า เอาแก่นของพระศาสนา ลาภยศสรรเสริญเงินทองทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กิ่งแค่ใบ ศีลเหมือนกับ สะเก็ดไม้ สมาธิเหมือนกับเปลือกไม้ ปัญญาอย่างรู้ต่างๆเหมือนกับกระพี้ แต่ความหลุดพ้นแห่งใจแบบไม่กลับมากำเริบอีกอกุปปาเจโตวิมุตติเนี่ยคือแก่นของ พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงให้พวกเรามีปัญญาเข้าใจอย่างนี้จะได้เลือกในสิ่งที่ถูกเลือกในสิ่งที่ชอบ อย่าได้เป็นหลงเป็นเหยื่อ ของ พวกที่ทำพาณิชย์นะหลวงพ่อปัญญาท่านก็พูดอยู่แล้วว่าสมัยนี้คนก็โง่ พระก็โง่คนก็โง่เสกๆเป่าๆทำธุรกิจพุทธพาณิชย์เนี่ยหลอกกันไปเต็มบ้านเต็มเมือง มีมาอย่างนี้เป็นร้อยๆปี เราจึงต้องออกมาจากสิ่งเหล่านี้เอาของจริงเอาของแท้คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอริยสัจสี่การเอาธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่เอาธรรมะเป็นที่ตั้ง มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะสิ่งเหล่านี้แหละอันเป็นทางสายกลาง มีสติปัฏฐานสี่เป็นต้นเนี่ยอยู่กับกายอยู่กับใจ สติเป็นตัวสำคัญนะ หัวใจหลักของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ทรงสอน ที่ว่าให้ เว้นจากการทำบาป ก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เมื่อย่อลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งนั่นก็คืออัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท นั่นก็คือเป็นผู้มีสติ มีสติอยู่ทุกเมื่อนั่นเอง และสตินั้นต้องเป็นสัมมาสตินะ คือสติที่ประกอบด้วยความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้อง มีความเพียรในการที่จะดูที่จะรู้ที่จะทำจริงๆมีสติคอยกำกับและมีความรู้เนื้อรู้ตัวสุดท้ายแล้ว การเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญานั่นก็คือการกลับมาหากายมาหาใจ เพราะทางของพระพุทธเจ้านี่แหละ เป็นทางที่ เพื่อความหมดจดจากกิเลสเผาลนจิตนะรักษาพิษสัตว์ทั้งหลายใจเศร้าหมอง ก้าวล่วงพ้นโศกาน้ำตานอง คร่ำครวญร้องสะอื้นให้ใจระบมนะ เพื่อกำจัดความทุกข์โทมนัสทุกข์สาหัสเพียงใดหายขื่นขม ได้เดินสู่ธรรมะอภิรมย์ได้เชยชมอมตะมหานิพพาน ให้พวกเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลักเป็นใหญ่เป็นที่ตั้ง ในการประพฤติปฏิบัติจนกว่าจะหมดลมหายใจ ขออนุโมทนากับผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้วให้คลาดแคล้วผ่องภัยได้สุขสันต์ ให้มีใจดีใจสบายทุกวันวัน บรรลุพลันนิพพานสุขพ้นทุกข์เทอญ